มาที่นี่ทำไมกันเนี่ย ใครกำลังจะตายเหรอ
เปล่า
ฉันชื่ออาเลียเมราส่วนนี่เพื่อนฉัน ชื่อธนุชรี
ฉันชื่อมัทุรา เรียกสั้นๆว่ามุนนีฉันจะไม่พูดว่ายินดีที่ได้รู้จักเพราะฉันไม่จะเอาอะไรอีกล่ะ หรืออยากจะได้ชื่อทุกคนในครอบครัวเหรอจะเอาอะไรอีกเนี่ยฮะ
เออ เออคือคือว่า
เออ ขอเราเข้าไปได้ไหม
อยากเข้าก็เข้ามาสิเชิญเลย
ดูนี่ก่อน
นี่ใครเนี่ย
เขาคือพี่ชายฉันอาบีเชคเปรเมระเขาเป็นร็อกสตาร์เอ่อ ร็อกสตาร์ก็คือเออ
นี่ไม่ต้องแปลภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียว หล่อมากๆ แต่งด้วยก็ได้นะ
แต่งเหรอเขาเป็นแฟนฉันเนี่ย
ฉันล้อเล่นนะ
เออ
แล้วเอารูปเขาให้ฉันดูทำไมกันล่ะ
นี่ฟังนะ เราอยากให้เธอช่วยเราเธอทำให้เรานึกถึงเพื่อนสนิท เพื่อนสนิทของเราคนหนึ่งนะ
คนไหนเหรอ
ปราเกีย
เออและนี่คือรูปมัน
เหลือเชื่อจริงๆเลย นี่มันฉันนี่ ฉันจะชัดเลยนะ เหมือนกันยังกับแฝดฮะ นี่เดี๋ยวก่อนนะ ฉันเข้าใจแล้ว ใช้แอปที่สามารถสลับหน้าได้ละสิใช่ไหมฮะ
ไม่ นี่คือเพื่อนของเราเธอชื่อปราเกีย
โอ้เหลือเชื่อ ชุดกี่ดูสิเขาหน้าเหมือนน้าเลยนะ
โอ้ เหมือนมากเลยค่ะ เขาหน้าเหมือนน้าก็จริงนะคะ แต่หนูว่าเขาสวยกว่าน้าเยอะเลย
ตอบเฉพาะที่ถามได้ไหมเนี่ยรีบกินให้หมดเลยนะ
นี่ดุจัดจัด
นี่ฟังนะเออมา มุนนี่ถูกไหม เธอทำให้เรานึกถึงเพื่อนสนิทของเราคนหนึ่งที่ชื่อว่าเออปราเกีย
ใช่แล้วล่ะ ใครที่เห็นรูปนี้ต้องแยกความแตกต่างระหว่างปราเกียกับมูนีไม่ออกแน่ๆเลย
ตามนั้นแหละ
สายตาคุณบอกฉันนะว่าบางอย่างกลิ่นตุตุคุณบอกว่าเป็นเพื่อน แต่กลับแสดงออกตรงข้ามน่ะฉันไม่แน่ใจว่าฉันควรเชื่อคุณไหม ฉันไม่คิดนะว่าเธอน่ะเป็นเพื่อนของคุณจริงๆนะ
เออ
นี่ฉันจะบอกให้นะ ฉันเนี่ยไม่มีเวลาทั้งคืนจะเอาอะไรเนี่ยก็รีบบอกมาตรงๆไม่คุณก็ไปซะ
อันที่จริงเออมันไม่ใช่เพื่อนเราหรอกนะ มันก็แค่ผู้หญิงอีกคนของเขาฉันเนอะ กำลังจะแต่งงานกับเขาแต่เขาเนอะกลับไปแต่งกับมันแทนนะสิ
โอ้พระเจ้า นี่เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเขาแต่งกับเธอจริงๆก็แปลว่าคุณต่างหากที่เป็นผู้หญิงคนอื่นนะ นี่นี่อย่ามองหน้ากันเองในบ้านฉันนะมองหน้าฉันแล้วก็บอกมาซะดีๆดีกว่าจะเอาอะไร
นี่ฟังนะมุนนี่ ฉันจะไม่อ้อมค้อม ฉันจะเข้าประเด็นเดี๋ยวนี้แหละ ธนุ นี่ฟังนะ ทุกคนในที่นี้รู้ว่าเธอต้องการเงิน หรือไม่ใช่ล่ะ ฉันเข้าใจสภาพเธอตอนนี้ถึงได้เอาโอกาสหาเงินมากๆได้ง่ายๆเพื่อมาให้เธอ แค่ทำงานให้เรานิดหน่อยๆก็ได้แล้วเข้าใจที่พูดไหม
งานแบบไหนล่ะ
นี่ฟังนะ นางปราเกียร์มันตายไปแล้ว แต่ว่าพี่ชายฉันยังคลั่งรักมันอยู่ อาบีไม่ยอมรับความจริงเขากลายเป็นคนที่ไม่มีเหตุผลและนั่นคือเหตุผลที่ฉันมาที่นี่แทบจะทันทีที่เห็นหน้าเธอด้วยตาของฉันเองและฉันก็อยากที่จะให้เขาลืม ลืมความทรงจำ เกี่ยวกับนางปราเกียร์ทั้งหมดเลย เธอต้องทำทุกอย่างอะไรก็ตามที่ทำให้เขาเลิกคิดถึงมัน และเริ่มต้นชีวิตใหม่ อย่างสดใสได้สักทีหนึ่ง
อะไรนะ อยากให้เขาเกลียดปราเกียร์เหรอ
ก็ตามนั้นแหละ ฉันอยากให้เธอเป็นคนทำ ฉันอยากจะให้เธอไปบ้านเมระกับฉันในฐานะพี่สะใภ้ของฉันคนหนึ่ง ฉันอยากให้เธอเป็นปราเกียร์ สวมรอยเป็นภรรยาของอาบีซะ
คุณสองคนเนี่ยเมามากหรือไงฮะหรือว่ายังช็อกไม่หายที่เพื่อนชื่อปราเกียเขาตายไป จะเพื่อนหรือว่าหญิงอื่นก็ช่างให้ฉันไปสวมเราเป็นคนที่ตายแล้วรู้ไหมมันแปลว่าอะไรฮะ
ถึงฉันรู้ฉันก็ไม่สนใจ เพราะที่แน่ๆฉันรู้ว่าอะไรสำคัญกว่ากัน เงินหนึ่งแสนรูปี
เงินหนึ่งแสนรูปีเหรอ ฉันไม่รับงานนี้
นี่ฟังนะมุนดิ มันเป็นงานง่ายๆไม่ต้องทำอะไรมากเลยแค่เป็นปราเกียร์ในแบบที่น่าเกลียดและเข้าไปในชีวิตของเขา ไม่จำเป็นต้องใกล้ชิดด้วยซ้ำไปที่จริงแล้วอยู่ให้ห่างเข้าไว้ผลักไสไล่ส่งจนกว่าเขาจะเกลียดเธอเออไม่สิฉันผิดเอง ฉันหมายถึงเกลียดปราเกียร์นะ เธอต้องทำทุกอย่างเพื่อให้แน่ใจว่าความรักที่พี่ฉันมีต่อนางปราเกียร์ได้เปลี่ยนไปแล้วทำให้มันน่ะ กลายเป็นความเกลียดชังความเกลียดชังอย่างแท้จริงอะไรก็ตามที่ทำให้เขาลืมนางปราเกียร์ไปได้หมด ทำลายรักที่เขามีให้กับมัน ทำให้เขารักธนุเพื่อนของฉัน แล้วก็บีบให้พี่ฉันเชื่อว่า นางปราเกียร์คือคู่ชีวิตที่แย่ที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งเคยจะพบเจอมาเลยก็ว่าได้ ฉันว่าเธอทำได้นะ ฉันเห็นแล้วว่าเธอนะสามารถจะทำอะไรได้บ้างธนุเพื่อนฉันก็เห็นความสามารถของเธอแล้วเช่นกัน
ใช่ถ้าเธอทำ มันจะง่ายอาบีต้องสติแตกแน่นอนเลยล่ะ
คุณสองคนคิดว่าฉันเป็นคนยังไงฮะ คุณจะคิดว่าฉันเหมือนคุณใช่ไหม ฉันไม่ใช่คนเลือดเย็นนะ ฉันไม่เห็นแก่เงินมันผิดตรงไหนที่พี่ชายคุณจะรักแล้วก็คิดถึงภรรยาของตัวเองนะมันผิดตรงไหนวิญญาณเธอคงสุขจะแย่แล้วทำไมฉันถึงจะต้องสร้างความเกลียดชังปราเกียในจิตใจของเขาฉันไม่รู้หรอกว่านะว่าแรงจูงใจของคุณน่ะในการทำแบบนี้คืออะไรแต่ที่แน่ๆเนี่ยมันกลิ่นตุๆหมายถึงไม่ชอบมาพากลเออหลอกลวงต้มตุ๋นมันผิดกฎหมายอย่าบอกนะว่าไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยฉันไม่เสี่ยงชีวิตเพื่อเงินนี้หรอก ใครๆเขาก็อยากรวยกันทั้งนั้นรวมถึงฉันก็ด้วยแต่ว่าฉันจะไม่เอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องทุจริตอะไรแบบนี้ ฉันค้าสุจริตได้ฉันไม่ต้องการเงินพวกคุณเพราะฉะนั้นคุณสองคนเนี่ยเชิญไสหัวไปได้เลยนะ
ธนุ แค่นี้พอไหมที่จะทำให้เธอหยุดเทศนาสั่งสอนเราและรับข้อเสนอของฉันสักทีหนึ่ง
ตามนั้นแหละรับซะสิ เพื่อนฉันพูดถูกนะ ถ้ามันทำให้เธอหยุดเทศนาสั่งสอนเราไม่ได้เราก็จะไปเดี๋ยวนี้และถ้าเราไปแล้วก็ ศักดิ์ศรีของเธอก็จะไม่มีประโยชน์อะไรกับเธอเลย
หมายความว่ายังไง
ความซื่อสัตย์ไม่ช่วยอะไรเมื่อเธอเป็นคนจนหรอกเนอะ เธอเคยคิดไหมว่าถ้าเงินที่จ่ายไปไม่พอล่ะ หรือถ้าต่อไปเกิดชุดการต้องผ่าตัดอีกพวกเขาต้องการเงินนะ นั่นโรงพยาบาลไม่ใช่การกุศลสักหน่อยหนึ่ง
ถ้าเป็นแบบนั้น เธอนั่นแหละที่จะเสียใจภายหลังนะ เด็กนี่ชื่อชุดกี่ใช่ไหม อะไรนิดอะไรหน่อยก็กินยาหม้อ ถ้าเกิดถูกวางยาขึ้นมาล่ะ
จริงสิ แล้วถ้าเธอถูกลักพาตัวไปใครจะเป็นคนดูแลชุดกากับชุดกีของเธอล่ะ หลานๆเขาต้องไปอยู่บ้านเด็กกำพร้าสมัยนี้รวยจนก็ถูกลักพาตัวได้ทั้งนั้นทั้งค้าทาส ค้าอวัยวะ
ไม่ใช่บ้านเด็กกำพร้าก็คงจะเป็นขอทานเร่ร่อนแน่นอน ที่เราทำไปก็เพื่อแย่งชิงทรัพย์สินของอาบี และนั่นก็คือสาเหตุที่เราฆ่านางปราเกีย อย่าคิดถึงแต่ตัวเองสิคิดถึงหลานๆบ้างสิ เราทำเรื่องคาดไม่ถึงกับพวกเขาได้ แล้วจะรอให้มันเกิดก่อนไหม ฉันน่ะไม่มีเวลาทั้งคืนหรอกนะ ฉะนั้นจะเอาอะไรก็บอกมาตรงๆสิ
หลานๆคือโลกทั้งใบสำหรับฉัน พี่สาวฉันฝากฝังไว้กับฉัน ถ้าหากทำอะไรหลานๆฉันแล้วก็ ฉันจะไม่รีรอเลยที่จะฆ่าคุณ กล้าได้ยังไงมาขู่คนอื่นในบ้านของเขาแบบนี้สติดีกันอยู่หรือเปล่าเนี่ย ฉันไม่รับงานนี้ และฉันก็ไม่ต้องการเงินของคุณด้วยเพราะฉะนั้นไสหัวไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออ เอาเอามีดไปห่างๆสิ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละ
อย่าให้ฉันเห็นหน้าเธออีกนะ ไม่อย่างนั้นฉันไม่ปล่อยเธอแน่เธอเข้าใจไหม ไสหัวไปเดี๋ยวนี้เลยนะ พวกเขาอยากให้น้าทำสิ่งที่ผิดเพื่อเงิน ดูถูกมัทุราคนนี้ได้ยังไงเนี่ย ไม่รู้จักฉันซะแล้ว นั่งลง
อ่ะนั่ง
กินให้หมดเลยนะ
ไม่เอา
นี่ปรับฉันตื่นเต้นมากเลยอะเราไม่ไหวที่จะขึ้นเวทีแล้ววันนี้ฉันจะแสดงอย่างสุดความสามารถเลย
วันนี้ฉันก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้านายแสดงสุดความสามารถ แต่ปราเกียก็ยังไม่กลับมาอยู่ดี ถึงตอนนั้นนายจะได้หมดข้ออ้างในการรอเธอทันที
ถ้าวางเดิมพันกันแล้วฉันชนะแน่ ฉัน มีความรู้สึกแรงกล้าว่าฟุกกี้จะต้องมาวันนี้ การรอคอยของฉัน มันจะต้องสิ้นสุดลง
รู้สึกยังไงที่จะได้เจอชุดกา เขาจะหายในไม่ช้านะ
สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงครับผมโรฮาน
ขอโทษนะคะขอสองที่ค่ะ
พิธีกรและเพื่อนคุณ วันนี้เราจะได้พบกับคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่มีการถ่ายทอดสดไปทั่วทั้งมุมไบ คุณคงจะเคยร่วมคอนเสิร์ตร็อกมามากมายนะครับ แต่ว่าในครั้งนี้ มันพิเศษมากกว่าตรงที่รายได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละเพลง จะมอบให้เป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กยากไร้ ร็อกสตาร์คนนี้ใจกว้างยังไม่พอแถมยังใจบุญอีกต่างหาก
นี่ทำอะไรเน่ะ
คืนนี้หลายล้านคนจะได้สัมผัสกับดนตรีสดเด็กสาวผู้ยากไร้คนใดจะได้รับทุนการศึกษาคืนนี้จะเป็นตัวตัดสินชีวิตใครที่จะเปลี่ยนไปตลอดกาล
น้ามุนนีคะ ได้ยินที่ดีเจพูดในวิทยุหรือเปล่า เขาบอกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละเพลง จะว่าให้เป็นทุนการศึกษาเด็กยากไร้ด้วย ส่งชื่อหนูสิคะ ถ้าได้มาแล้วก็หนูจะได้เรียนฟรียังไงล่ะ
อ๋อ
ส่งชื่อหนูเถอะนะคะคุณน้าค่ะ ไม่ใช่เพื่อหนูนะ แต่เพื่อให้น้าหมดกังวลเรื่องเงินไง
ชุดกีเขาเป็นลูกผู้ชายตัวจริงนะเนี่ยนึกว่าสมัยนี้จะหาคนแบบนี้ยากซะอีก เขาชื่ออะไรนะ
จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ
เออยังไม่พูดชื่อเขาเลยนะคะนะ
นอกจากคนนี้เท่านั้นหนึ่งเดียวคนนี้ของเราร็อกสตาร์อาบีอาบีเช็คเปรมเมระอาบีของเราร็อกสตาร์อาบีของเรา
ชื่อเขายาวจังเลยนะคะว่าไหม
เหลือเชื่อเลย ชื่อเหมือนพี่ของผู้หญิงที่มาบ้านของเราเมื่อคืนนี้เลยนะ
ใครเหรอคะคุณน้า
นี่จะไม่ได้เหรอผู้หญิงที่มาบ้านเรา แล้วแล้วก็เอามีดขู่ไล่เมื่อคืนนี้ไง พี่ของหนึ่งในนั้นเป็นคนดีนะ แต่โชคไม่ดีที่มีสองคนนั้นในชีวิตแต่ถ้าดีจริงแล้วก็ ทำไมถึงมีคนคิดไม่ดีกับเขาแบบนั้นล่ะนะ
อย่างที่หลายท่านทราบนะครับ สภาพร่างกายและจิตใจของเขายังไม่พร้อมที่จะแสดงอะไรทั้งนั้นแต่ด้วยความรักของแฟนๆและความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะมอบทุนการศึกษาร็อกสตาร์อาบีของเราจึงไม่ยกเลิกคอนเสิร์ตครับ
โอ้พระเจ้าทำไมพระองค์ถึงพรากภรรยาไปจากคนดีๆแบบนี้ได้นะ และทำไมคนใกล้ชิดของเขา ถึงต้องทำร้ายจิตใจเขาด้วยล่ะ แบบนี้เราเฉยไม่ได้แล้วนะฉันจะไม่ปล่อยให้มันเกิดขึ้น ไม่นะ เราจะทำอะไรได้ล่ะ บอกไปใครเขาจะเชื่อก่อนนั้นเราไม่รู้แต่วันนี้เรารู้แล้วไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่พระเจ้าคงอยากจะให้เราเตือนเขาเรื่องน้องสาว แล้วก็แฟนของเขาแน่ๆเลยมันคงเป็นแบบนั้น นี่ชุกีน้าต้องไปแล้วนะ
ไปไหนคะ
เออคอนเสิร์ตนั่นไง เออน้าจะแจ้งหมอซีล่าว่าหนูจะเป็นคนเฝ้าไข้ชุกกาแทนน้าคืนนี้นะตกลงไหม
ตกลงค่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะหนูน่ะดูแลตัวเองได้
อืม
แล้วน้าน่ะจะไปหาเงินเหรอคะ
นี่ไม่ใช่หรอก น้าจะไปหาเขาไปทำความดีให้กับคนแบบเขาคนดีคนได้สิ่งดีๆคิดดูสิแม่มดสาปชีวิตเขาให้ตกอยู่ภายใต้เงาอันมืดมิดน้าต้องไปช่วยเขานะเพราะฉะนั้นหนูจะต้องดูแลตัวเองน้าจะไปส่งที่โรงพยาบาลเองมาเถอะมา
มันขู่เรา ธนุรู้อะไรไหม ฉันเคยหลีกเลี่ยงคนแบบนั้นแต่ตอนนี้ฉันไม่กลัวใครแล้ว
จริงเหรออาเลีย ฉันว่าเธอกลัวนะ ไม่อย่างนั้นคงไม่กลับมากับฉันแบบนี้ ฉันไม่ได้กลัวถูกปาดคอแต่ฉันน่ะกำลังเครียดอยู่นะสิ ฉันเครียดที่มันปฏิเสธ ปฏิเสธข้อเสนอของเราเนะแล้วถ้ามันเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้อาบีให้ปุรับให้คุณย่าฟังจากที่แค่ถูกไล่ออกจากบ้าน คราวนี้เราอาจถูกไล่ฆ่าก็ได้ถ้าพวกเขารู้แผนของเราเนะ
เธอรู้ตัวหรือเปล่าว่าตัวเองโง่กว่านางมุนนีซะอีกนะ เธอนี่ไม่เข้าใจการทำงานของสมองของมันหรือไง มันปฏิเสธข้อเสนอของเราเพราะว่า มันยังไม่รู้ว่าความจนมันน่ากลัวมากแค่ไหนอย่ากลัวว่ามันจะไปฟ้องพี่น่ะมีแฟนคลับมากมายใช่ว่าใครจะเข้าหาปูรับหรือคุณย่าได้ง่ายๆถึงฟ้องได้ก็ไม่มีหลักฐาน
แต่อาเลียมัน
ที่ฉันพยายามจะบอกก็คือมันทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้นแหละนะ เธอคิดว่ามันจะเจอเขาได้ยังไง มันไม่เคยเห็นหน้าเขาไม่รู้สถานที่จัดคอนเสิร์ตไม่รู้หนังสือไม่ท่องอินเทอร์เน็ตด้วย
อาเลียมัน
มันทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้นธนุสวยแต่ไม่มีสมอง มันใช้แค่รูปร่างหน้าตาเท่านั้นรู้อะไรไหมคนที่ไม่มีความทะเยอทะยานอย่างมันเนี่ยชาตินี้ทั้งชาติคงนี่อยู่แต่ในสลัมนั่นแหละ มันไม่มีสมองเงินแสนระวางตรงหน้าแล้วเชียวหนึ่งแสนรูปีเลยนะเพิ่มไม่อีกเป็นสองแสนแต่มันก็ยังไม่เอาอีก ไม่เรียกว่าโง่เราเรียกว่าอะไรแล้วนาซิกบอมเบย์นาซิกบอมเบย์ไปมาสองที่ทั้งวัน ถ้ากวนใจฉันเสมอ ไม่เคยหาทางออกได้สักอย่างเดียว
ใช่ ฉันเป็นคนที่เจอคนหน้าเหมือนนางปราเกียนะเธอไม่คิดว่านั่นคือทางออกเหรอแทนที่จะโมโหหิวใส่ฉันขอบคุณสักครั้งก็ไม่มี
ขอบคุณมากนะธนุชรี ขอบคุณมากๆเลยไม่รู้จะขอบคุณแค่ไหนถึงจะพอ ฉันขอโฟกัสที่การโน้มน้าวชักจูงใจให้มันรับข้อเสนอของเราก่อนเถอะนะส่วนเธอโฟกัสกับการขับรถไปอย่ากวนใจฉันเป็นอันขาด
อา บี
อา บี
อา บี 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 อา บี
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 อา บี อา บี อา บี อา บี
อา บี
อาบี
อา
อาบี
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 อาบีอาบี
อาบี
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 อาบี อาบี อาบี
อาบี อาบี
อาบี อาบี
อาบี
อาบี
อาบีคะ
ขอสัมภาษณ์ด้วย
อาบี
ขอสัมภาษณ์ด้วยนะคะ
อาบี
หวังว่าจะมาทัน
อาบีคะ
มาทันสินี่งานนายนะคนดังยิ่งสายแฟนๆก็ยิ่งคลั่งสายแปลว่าไม่มีวินัยพวกเขาคงตื่นเต้นเพราะฉันหายไปนานถูกต้องที่สุดเลย
นายจัดงานได้ดีนะ
ขอบใจมากปุรับ
แล้วความปลอดภัยล่ะ
ไม่ต้องห่วงไม่พลาดอยู่แล้วฉันจัดคอนเสิร์ตให้ใครต่อใครมามากแต่มีอย่างหนึ่งที่ฉันต้องบอกนะคอนเสิร์ตนายนี่แตกต่างมาก เพราะแฟนๆคลั่งไคล้นายนี่ชับเงินที่ฉันจะบริจาคเพื่อการศึกษาควรจะไปถึงคนขัดสนนะคือหมายถึงไม่ควรจะล็อบบี้เอาไปแจกกันเองนะเข้าใจนะอาบีนายก็รู้จักฉันมานานนายไว้ใจฉันได้ฉันจะทำให้แน่ใจด้วยตัวเองว่าเงินอยู่ถูกที่ แล้วก็เออคือมีอีกเรื่องนะน้องชายฉันกำลังมาเขาต้องการแชร์เวทีกับนายเขากำลังอินเทรนด์
ใคร นี่หมายความว่าไม่เอาหน้าเลยชับทำแบบนี้ได้ไงเนี่ย นายควรบอกล่วงหน้าหน่อยสิ นี่ฟังนะจะไม่มีเซเลบหรือว่า นายแบบใดๆทั้งนั้นอาบี จะไม่ยอมแชร์เวทีกับใครทั้งนั้น
เขาไม่ใช่เซเลบหรือนายแบบเขาเป็นน้องชายฉัน
นั่นไม่สำคัญเลย อาบีจะไม่แชร์เวทีกับใคร
ไม่เอาหน้าปุรับขอละน้องชายฉันนะปุรับ ขอบใจอาบี
เขาเป็นใคร